เอาตัดเกรดเน้นไปที่แมนยูแล้วกันเนาะเดี๋ยวพี่จะเอาตัดเกรดเผื่อว่าจะไปลงสั้นๆได้ด้วยนะครับ โอเคจบเกมนะครับแมนยูไนเต็ดเบียดชนะแมนซิตี้ 2-1 คว้าแชมป์ เอฟเอ คัพเป็นสมัยที่ 13 นะครับแบบชนิดที่เอาชนะในแท็กติกพี่จะต้องใช้คำนี้นะครับ พี่จะตัดเกรดและให้คะแนนแล้วกันในมุมมองพี่นะได้เห็นเกมเต็มๆเนี่ยนั่งภาคมาเกือบ2ชั่วโมงเนี่ย เริ่มที่ประตูอย่างองเดโอนาน่านะครับวันนี้แทบไม่มีข้อผิดพลาดเลยครับ ออกบอลก็ดีแล้วก็มี super save สำคัญสำคัญโดยเฉพาะการเซฟลูกยิงของคายวอลเกอร์นะครับวันนี้โอนาน่าเต็ม10พี่เจษให้ 8.5 ครับ ขยับไปที่เกมรับ วันนี้เนี่ยดาโลทางซ้ายมีส่วนร่วมกับประตูแรกที่ขึ้นนำนะครับ ถือว่าวันนี้เล่นโดดเด่นทั้งเกมรับเกมรุกนะครับวันนี้เดียโก้ดาโล8แต้ม ทางขวาอารอนวันบิซาก้า อารอนวันบิซาก้าเนี่ยครึ่งเวลาแรกดวลกับฟิลโฟเดนก็เอาอยู่ครึ่งหลังนะครับเป๊ปแก้เกมด้วยการส่ง เชอร์มี่โดกูลงมา ก็เก็บโดกูใส่กระเป๋านะอย่างที่พี่เจบอกไปว่าประตูของโดกูมาจากการกระชากหลบ กานาโชถ้ากระชากออกซ้ายยังไงก็เสร็จวันบิซาก้า อารอนวันบิซาก้า 8.5 ครับ คู่เซนเตอร์นะครับวารานนี่คือเกมส่งท้ายที่น่าภาคภูมิใจนะครับวารานเนี่ยมาแมนยูไนเต็ดในฐานะแชมป์โลก แล้วก็ช่วยยกระดับแมนยูไนเต็ดตั้งแต่มาเพียงแต่ว่าเรื่องปัญหาการบาดเจ็บหลายอย่างนะครับวันนี้วารานคือพี่ใหญ่ ที่แบกเกมรับบัญชาเกมรับ ราเฟลวาราน 8.5 ครับลิซันโดมาติเนสเซนเตอร์แชมป์โลกวันนี้เมื่อมีลูกพี่ใหญ่อย่างวารานลิซันโดก็เล่นง่ายเป็นตัวบู๊แล้วก็มี reaction แบบบู๊บู๊มันๆตามสไตล์เลือดแมนยูไนเต็ดวันนี้ ลิซันโดมาติเนส 8.5 เท่ากับวารานนี่คือแต้มนะครับขยับไปที่แดนกลางโซฟิยานอัมราบัตวันนี้บทบาทคือเบอร์ 6 เต็มตัวนะครับเป็นตัวปัดกวาดทำลายเกม วันนี้ถือว่าเป็นอัมราบัตร่างบอลโลกเป็นอัมราบัตร่างบอลโลกกับโมร็อกโกจริงๆนะครับ อาจจะมีบางจังหวะ <coughs> ที่ลนๆบ้างจังหวะที่โดนผู้เล่นซิตี้บีบอ่ะ คือเอาง่ายๆว่าถ้าเป็นมิดฟิลด์ที่มีเขาเรียกอะไร มีชั้นเชิงกว่านี้มันอาจจะมีบางจังหวะพลิกสวิตช์เกมอ่ะแต่อัมราบัตไม่ได้ทำได้ถึงขนาดนั้นแต่วันนี้ทำได้ตาม job อัมราบัตเอาไป8แต้ม คอบบี้เมนู นี่คือเจ้าหนูมหัศจรรย์แห่งแมนเชสเตอร์นะครับจำคำที่เจ็ดไว้เลยว่า แกเรตเซาเกตต้องใช้ยืนกับดีแคนไรท์นะ แล้วลูกยิงลูกนั้นเนี่ยนิ่งเกินเด็กนะครับเราเห็นมาแล้วนะครับไอ้ลูกยิงนิ่งๆแบบนี้ ใครเห็นด้วยกด4มานะเป็นเด็กแต่ยิงโคตรนิ่งเลย ไม่ใช่โคตรซิ่งนะถ้าโคตรซิ่งของพี่แจ๊ด แต่อันนี้นิ่งมากนะครับ คอบบี้เมนู 9.5 ครับวันนี้สุดยอด สกอตแม็กโทมิเน่ วันนี้ก็ถือว่า ช่วยเกมได้เยอะแต่ถามว่าในบรรดามิดฟิลด์3คนโดดเด่นน้อยสุดแม็กโทมิเน่พี่เจษให้ 8ขอเอาใหม่ให้ 7.5 แล้วกันเพราะว่า มันจะเท่าอัมราบัตไม่ได้ แม็กโทมิเน่เอาไป 7.5 <coughs> ขยับไปที่แนวรุกนะครับมาคัสแรดฟอร์ด <coughs> วันนี้บทบาทอาจจะน้อยหน่อยเพราะว่าต้องเล่นเกมรับเยอะวันนี้แรดฟอร์ดเอาไป 7 แต้ม อาเรนโดกานาโชนะครับวันนี้เด่นมากๆอาเรนโดกานาโชจุดเด่นคือเกม สภาพร่างกายถูกไหมแล้วก็ความเฉียบคมที่มีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่าไปพลาดในจังหวะประกบโดกูโดนตัดนิดหน่อย กานาโชเอาไป 8.5 ปิดท้ายที่บรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับวันนี้เนี่ยถือว่าบทบาทในทีมเยอะนะครับมีส่วนกับ เกมของแมนยูไนเต็ดทั้งรุกและรับ เอาง่ายๆว่าแมนยู ภาษาง่ายๆแมนยูขาดบรูโน่ไม่ได้ ถ้าแมนยูจะเล่นแท็กติกแบบนี้นะแท็กติกแบบรับแน่นๆสวนกลับสวิตช์เกมถ้าแมนยูไม่มีบรูโน่ จบครับดังนั้นบรูโน่สำคัญมากวันนี้บรูโน่เอาไป 8.5 ครับนั่นหมายความว่าในความคิดพี่นะวันนี้ Man of the Match ของแมนยูไนเต็ดคือเจ้าหนูคอบบี้เมนูครับ เฮ้ย ประมาณนี้นะครับพี่เจษฝากผลิตภัณฑ์ KLN for Men ขอบคุณน้ำมันเครื่อง PT Magnetron นะครับแล้วก็ทัวร์ดูบอลกับคลึงลูกหนังฤดูกาลหน้าเราจะไปดูบอลด้วยกันนะครับอ่ะวันนี้เรียบร้อยประมาณนี้ช้อยเก็บฉากนะครับยินดีกับแมนยูไนเต็ดที่คว้าแชมป์ FA คัพนะครับและเดี๋ยวเราเจอกัน 1 มิถุนายนแชมเปี้ยนลีกนัดชิงชนะเลิศครับวันนี้พี่เจษไปแล้วนะครับสวัสดีครับ KLN for Men ผลิตภัณฑ์สำหรับท่านชาย น้ำมันเครื่อง PT Magnetron ทัวร์ดูบอลกับเจดคลึงลูกหนัง